สวัสดีค่ะ ชื่อรองดาวนะคะ
ครับวันนี้พี่ดาวมาเรียนกับอ่าหลักสูตรอะไรแล้วก็มาเรียนกับสถาบันอะไรครับ
เอ่อหลักสูตรต่อเล็บเจลค่ะ
ครับหลักสูตรนี้ครูท่านใดเป็นผู้สอนครับแล้วสอนเข้าใจง่ายไหมครับ
ครูจั่นค่ะ สอนเข้าใจง่ายมาก แต่ว่าฝีมือคือเราต้องฝึกเองนะคะ
ครับเอ่อคุณดาวมาเรียนเอ่อสมัครเรียนที่นี่นี่สนใจจะไปประกอบธุรกิจหรือใช้ประโยชน์ทางด้านใดครับ
ค่ะ ก็ตอนนี้ทำธุรกิจเปิดร้านแล้วที่เยอรมันแล้วเราก็จะทำธุรกิจ เอ่อสปาเท้าสปาเล็บที่ ที่โน่นด้วยค่ะ
ฮะคุณดาวเอ่อ หาข้อมูลข่าวสารของสถาบันจากสื่อใดครับ
ก็หาจากทางอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็มีเพื่อนที่เขามา เอ่อเมื่อปีที่แล้วเขามาเรียนที่นี่แล้วเขาได้บอกมาแล้วว่าโรงเรียนที่เนี่ยธาราลัยเนี่ย เป็นโรงเรียนที่ใหญ่ที่สุดแล้วหาง่ายมาก เราก็เลยกดไปดูในอินเทอร์เน็ต
ฮะ
ก็ได้เจอแล้วก็มา
แล้วพี่ดาวได้เอ่อได้ลองเปรียบเทียบกับสถาบันอื่นไหมครับ
ก็เปรียบเทียบค่ะ เพราะว่าก่อนจะมาที่เนี่ยเราได้ไปสมัครเรียนที่หนึ่งนะคะ ก็ไม่ขอเอ่ยชื่อของเขา เอ่อที่อนุสาวรีย์แถวๆนั้นนะคะ แล้วก็ไปเรียนแล้วสองวัน ก็รู้สึกว่า อืมได้แต่ทฤษฎีแต่การปฏิบัติเนี่ยเรายังเรายังไม่ได้ก็เลยอยากหาต่ออีก ก็เลยมา พาน้องกับพี่สาวมาเรียนที่นี่ก็เจอว่าเออทุกอย่างเขามีครบรอบวงจรอยู่ที่นี่ อีอันเก่าก็เลยทิ้งไว้แล้วขอเรียนที่นี่ก่อน
แล้วพี่ดาวมาเรียนที่สถาบันนี้นี่เรียนได้กี่วันแล้วครับ
เรียนได้สองวันแล้วค่ะสองวันนี้นะคะ
แล้วพี่ดาวมาเรียนที่นี่เอ่อประทับใจอะไรกับสถาบันนี้บ้างครับ
ก็ประทับใจ น้องๆทุกคนคุณครูทุกคนน่ารัก นะคะ แล้วก็สถานที่สะอาด ดูแล้วเรามีความรู้สึกว่ามั่นใจนะก็เหมาะกับเราที่เราต้องการมองหาอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อความ ทำธุรกิจเนี่ยเราก็ต้องมีความมั่นใจตั้งแต่โรงเรียนนะคะ ครูสอน นะคะ สถานที่สถาบันว่าเราเรียนแล้วเราเสียเงินแล้วเนี่ยเราสามารถเอาไปประกอบอาชีพได้เลยไหมหรือว่าเรียนแล้วต้องไปหาที่เรียนใหม่อะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเรามาเจอที่เนี่ยเรามีความมั่นใจว่าตรงนี้น่าจะผ่านนะคะ ก็คงดูจากหลังจากที่เราเรียนจบวันเนี้ย ก็น่าจะใช่
อยากให้พี่ดาวฝากถึงเอ่อผู้ที่กำลังสนใจมองหาที่เรียนหน่อยครับ
ค่ะก็อยากจะบอกประชาสัมพันธ์ไปเลยนะคะว่า เอ่อถ้าเราอยากจะหาโรงเรียนสักที่หนึ่งก็ควรจะมองดูว่าเอ่ออยากจะแนะนำว่าที่เนี่ยคือเขามีครบรอบวงจร ไม่ว่าจะเป็นนวดไม่ว่าจะเป็นสอนทำคิ้วหรือทำเล็บ ซึ่งเรามาที่ดีที่นี่ที่เดียวเราได้ครบทุกอย่าง ไม่ต้องไปเสียเวลาหานะคะ ดีมากค่ะ
ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ดาวมากนะครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ